เอาละครับผมสวัสดีครับ มา เฮามาต่อกัน สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งกับ มื้อนี้ครับเฮาก็เลยมาลงต่อครับ มาลง หวย รัฐบาลครับหวยรัฐบาล หวยรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ หนึ่งเดือนสองกุมภาพันธ์ จากงวดที่แล้วดีเฮากับปังเนาะ ปังคือว่า เขานะครับเขาเก้าหาเนาะ เขาเก้าหาเจาะไว้แปดตัว เฮาก็ได้คิดคำนวณมาเมื่อคืนแล้วครับเฮาก็จะมาลงให้มื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบหกที่เฮาลงนี่ครับ มีคอมเมนต์ไว้ว่าลงรัฐบาลเร็วๆแน่ก็เลยก็มาลงให้เร็วๆจักหน่อยเนาะเร็วๆกะ ก่อนหน้าที่หามือนะนะคะเพราะเฮาได้คำนวณแยกเฮาก็มาลงแยกไว้ให้ก่อนเนาะ งวดที่แล้วกับเขาครับเก้าห้าแต่กะ รัฐบาลนี่มันก็ยากคือกันกับหวยลาวเด้อครับ ยากคือกันกับหวยลาว แต่เฮาต้องหาตัวเด่นให้พ่อนะครับเนาะ คำนวณตัวเด่นให้พ่อ เราก็จับครับ สายหลุด ลาว ไปครับ สายหลุดขอฟันธงไปที่สี่ สายหลุดไปเป็นลาว หวยรัฐบาลสายหลุดขอฟันธงไปที่สี่ครับเด่น สี่ มาครับตัวแดงครับ ตัวแดงตัวเน้นสี่สอง สี่เจ็ด ตัวเน้นเฮา สี่สองสี่เจ็ด ไปครับจับคู่ครับสี่ สี่ศูนย์ สี่สี่ สี่หก รูดสี่ ถ้าเล่นในเว็บมันก็จะได้ จะ มันจะจ่ายเยอะหน่อยนะครับผมเนาะ เฮากับบสนับสนุนให้เล่นการพนันอะไรทั้งสิ้นนะ ประมาณนี้ครับผมเป็นการลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงมีได้มีเสีย มีทุนตามพร้อมครับ รูดสี่ เอา ชมพู่ให้ กำลังใจแล้วมีนกเอี้ยงมาให้กำลังใจครับผม บรรยากาศยามเช้าอาจจะมาสายแน่มื้อนี้ จัดไปต่อครับเจ็ด ตัวเด่นเฮาสี่กับเจ็ด หวยไทย รูดสี่ เจ็ดครับต่อมาเจ็ดจับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก แปดตัวครับ หวยรัฐบาลเขาจะ คำนวณไว้แปดตัวครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก ลวดสี่ มาต่อกันเลยครับ หกสี่สอง จับสามตัวครับหกสี่สอง หกสี่เจ็ด นกเอี้ยงมาให้กำลังใจ เจ็ดสี่สอง อีกตัวครับ ศูนย์ สี่เจ็ด จัดไปครับผมกับรัฐบาลเฮาแต่เจ้าการคำนวณไว้แล้วเท่านี้ครับผม กะไม่มีอะไรครับถ้าชอบก็กดไลค์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะครับผมก็ให้รับชมกันไปอย่าลืม โชคดีมีชัยกะทำบุญทำทานกันไปนะครับผมเนาะเติม บุญเติมวาสนาเติมดวงกันไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรพูดเยอะ ก็ไปจากลากันไปครับ นกกะมาให้กำลังใจก็ไปแล้ว ชมพู่กะ มาให้กำลังใจก็ตรงนี้แหล้วครับนั่น คือประเด็นหลักไปครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆ ขอให้ถูกหวยทุกวันทุกมื้อทุกตลอดไปตลอดกาลนะครับผมเนาะ ความหวัง